ไม่เป็นลูกค้าธกสก็กู้ได้ ธกสชี้แจง เริ่มนัดทำสัญญา 7 พฤษภาคมนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส ได้เปิดเผยยอดการลงทะเบียนสินเชื่อฉุกเฉินผ่าน LINE BAAC Family เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ณ วันที่ 17 เมษายน มีผู้ลงทะเบียนสำเร็จแล้วกว่า 970,000 ราย วงเงินกู้รวม 9,723 ล้านบาท ซึ่งผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้จนถึงวันที่ 30 ธันวาคมนี้ค่ะ พร้อมแจ้งขั้นตอนการลงทะเบียนจะประมวลข้อมูลไปยังสาขาที่ลูกค้าระบุ เพื่อนัดหมายและทยอยทำสัญญา เมื่อผ่านการพิจารณาสินเชื่อแล้ว ระบบจะส่ง SMS แจ้งผล กรณีอนุมัติจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากโดยตรงภายใน 1 วันค่ะ นายอภิรมย์สุขประเสริฐ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร กล่าวว่าตามที่ธกสได้จัดโครงการสนับสนุนสินเชื่อฉุกเฉิน วงเงิน 20,000 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 0.1 ต่อเดือน วงเงินกู้รายละไม่เกิน 10,000 บาท กำหนดชำระคืนไม่เกิน 24 งวด ปลอดการชำระ 6 เดือน โดยไม่ต้องใช้หลักประกัน เพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายจำเป็นและฉุกเฉินในครัวเรือนให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยเปิดให้ลงทะเบียนผ่านช่องทาง LINE BAAC Family และเริ่มลงทะเบียนขอสินเชื่อตั้งแต่วันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมา ปัจจุบัน ณ วันที่ 17 เมษายน มีผู้ลงทะเบียนแล้วกว่า 972,345 ราย วงเงินกู้รวม 9,723 ล้านบาท และคาดว่าจะเริ่มนัดทำสัญญาตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคม 63 เป็นต้นไป ทั้งนี้ธนาคารจะประมวลผลผู้ลงทะเบียนและจัดส่งข้อมูลไปยังสาขาที่ผู้ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์จะเข้าใช้บริการ จากนั้นสาขาในพื้นที่จะวางแผนนัดหมายผู้ลงทะเบียนผ่าน SMS หรือข้อความ โดยนัดหมายล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 3 วัน และคำนึงถึงการปฏิบัติตามหลักการเว้นระยะห่างทางสังคม ซึ่งการนัดหมายจะแยกเป็น 2 กลุ่มคือ กลุ่มลูกค้าเงินกู้เดิม เพื่อลงนามในเอกสารสัญญาเงินกู้ ส่วนกลุ่มเกษตรกรที่ยังไม่ได้เป็นลูกค้าธกส ยังไม่มีบัญชีเงินกู้และบัญชีเงินฝาก จะวางแผนนัดหมายพบที่สาขาเพื่ออำนวยความสะดวกในการเปิดบัญชี แนะนำผลิตภัณฑ์ A-Mobile บัตรเดบิต บัตร ATM หากผ่านการตรวจสอบข้อมูลความเกี่ยวข้องกับการเป็นครอบครัวเกษตรกร ส่วนกรณีประกอบอาชีพอื่น ต้องบอกที่มาของรายได้ของการส่งชำระ และที่สำคัญผู้ลงทะเบียนมีสิทธิ์กู้เงินตามโครงการนี้ได้ที่ธกส.ที่เดียวค่ะ ไม่สามารถลงทะเบียนขอกู้เงินที่อื่นได้อีก เมื่อดำเนินการเรียบร้อยแล้ว ระบบจะทำการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากโดยตรงภายใน 1 วัน และท่านสามารถถอนเงินสดผ่านตู้ ATM โดยใช้บัตร ATM บัตรเดบิต หรือบริการกดเงินไม่ใช้บัตรผ่านแอปพลิเคชันธกส. eMobile ซึ่งท่านสามารถทราบผลการอนุมัติเงินกู้หรือไม่จาก SMS แจ้งผลตามหมายเลขโทรศัพท์ที่แจ้งไว้ค่ะ โดยสรุปนะคะ มีผู้ลงทะเบียนขอกู้เงินของธกส.นะคะ เงินกู้ฉุกเฉิน 10,000 บาท ณ วันที่ 17 เมษายน มีผู้ลงทะเบียนไปแล้ว 970,000 รายค่ะ โดยธกส.จะเริ่มส่งข้อความแจ้งผลไปยังหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ท่านลงทะเบียนไว้นะคะ และหากผ่านการพิจารณาจะเริ่มนัดทำสัญญาในวันที่ 7 พฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะ โดยการกู้เงินกับธกส.นี้นะคะ ก็สามารถกู้ได้ทั้งผู้ที่เป็นลูกค้าของธกส.คือมีบัญชีเงินกู้อยู่แล้ว หรือมีบัญชีเงินฝากอยู่แล้ว และผู้ที่ยังไม่มีการกู้เงินกับธกส.หรือยังไม่เคยเปิดบัญชีธกส.ก็สามารถกู้เงินได้นะคะ รวมทั้งผู้ที่ไม่ได้ประกอบอาชีพเกษตรกร แต่มีความเกี่ยวข้องหรือเป็นบุคคลในครอบครัวของเกษตรกรก็สามารถยื่นกู้ได้เช่นกันค่ะ ใครที่สนใจเงินกู้ฉุกเฉิน 10,000 บาทของธกส.นะคะ ทางช่องชาวบ้านตาดำๆได้ทำคลิปสอนวิธีการลงทะเบียนขอกู้เงินไว้แล้วนะคะ สามารถกดได้ที่ลิงก์ที่คอมเมนต์หรือว่าคำอธิบายคลิปนะคะ เข้าไปดูได้ที่คลิปนี้ได้เลยค่ะ
หากชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ